นู่นเลยสิ
โอ้ยมันอยู่ลึกว่าตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่อยู่ลึกครับโอ้นี่เรามาตกน้ำลึกเลยนะครับ ดูนี่ไง เย้สองแต้มพร้อมกันเลย สาวแปลกๆสาวแปลกๆสาวไม้แปลกๆครับพี่นานครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวแรกของวัน
เอาเลยนะ
เรียบร้อย
โอ้เอาว่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับวันนี้อยู่กันที่สะพานสนุนท่าเรือกาญจนบุรีครับมาตกปลากับพี่นาฏอีกแล้วตกปลากดนะครับลงไม้แรกโดนเลย <laughs> สายสวยสายสวยด้วยครับกับเหยื่อลุงน้อยปลากดคังครับส่วนอันนู้นเป็นเหยื่อ อะไร สั่งทองสั่งมานะครับอันนี้ของลุงน้อยนะเราใช้หลายสูตรแล้วทุกวันนี้นะครับก็ ผมก็จะทำเองยังไม่มีเวลาทำเลยนะครับ ฮะ ก็มีน้องบอกว่าใช้เหยื่ออะไรก็ได้นะถ้าเราใช้ อันนี้เลือดอ่อยนะครับอ่อยให้ปลามันเข้านะครับนี่ก็โยนลงไปปุ๊บเออกินเลยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีตัวนะ ก็ใช้ได้เลยครับลงปุ๊บกินปั๊บครับครั้งแรกเลยนะครับเฮ้ยเรียบร้อยแต้มแรกเรานะครับวันนี้เราจะเปิดไฟ standby อย่างนี้นะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะครับน่าจะมองเห็นอยู่นะ โอเคเห็นลำไรลำไรนะน่าจะได้อยู่ ถ้าปิดอันนี้มันจะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเอออย่างนี้ก็เห็น พอเราเปิดไฟหัวอยู่โอเคได้อยู่สบายตากว่าด้วย
อืมไม่เออ
ฮะ เออโอ้โหได้โชว์เลยอ่ะ
เออ
เออตอนนั้นเปิดไฟหัว จะได้เห็นชัดๆเฮ้ยไม่ได้ทำปัดไว้ว่ะเอองั้นเอาวางก่อน
ไหนวะ
อ๋อไม่ต้องเปิดแล้วเปิดได้นี่ว่ะ เอามาให้มงคลหมดเลยดีกว่าไฟอ่ะ
อุ้ย
นี่นะสวยอยู่นะครับตัวนี้ ไฟบนหัวนี่ก็ของพี่นานะเบาได้ก็เลยใช้อันนี้ อืมอืมอืมไฟวาวภาพมันจะสั่นหน่อยนะ แต่ว่าอยู่นิ่งๆไม่เป็นไรนะ กินต่อเนื่องครับผมนี่ผมยังไม่โยนเหยื่อเลยแต่น่าต่อเนื่องเลยเฮ้ยใจสวยว่ะวันนี้เว้ยแจ๋วเว้ย โอเค เปิดเลิกดีมาแพ็คคู่เลย
สวยสวยดีด้วย
รอพักหนึ่งก่อนนะครับก็ตกจุดหนึ่งก็รอพักหนึ่งจนปลาไม่กินแล้วก็ย้ายนะครับมีอะไรมากมาย จุดแรกเสียงรถจะดังหน่อยนะเป็นเป็นสะพานนะครับตรงนี้ ถ้าทางจะหมดตัวย้ายดีกว่า นะรอห้านาทีไม่มีกินเราก็ย้ายนะครับ จุดต่อไปนะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับก็ใช้เลือดนะครับกับโครงไก่ครับ อ่อยมัน โยนไปเลย โดนจุดที่น้ำไหล
เรือเราจะแดงชาติเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก เลขปลาเลขปลา โอเค ตกก่อน เหยื่อเหยื่อพอโดนน้ำแล้วกลายเป็นเหยื่อธรรมดาเฉยเลย จากมิ่นหึ่ง กินละเฮ้ยมาละ โดนน้ำโดนอากาศกินละเฮ้ยหมด เนี่ยมันพันอย่างนี้แหละถึงถึงได้เป็นคันไง คันแล้วก็เก็บขึ้นมา เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ยได้เลยได้เว้ยได้โดนได้ <laughs> พี่นาได้แล้วครับนี่ตัวน้อยเห็นไหม
ไม่ใช่
รอตั้งนานมันมีต่อเลยครับก็เลยรอตรงนี้นะครับ จุดนี้รอนานมากให้ลองนี่เผื่อมีอีก โดนไกลเลยเพราะว่าเราออยไว้ไกลนะตรงข้างตรงเนี้ยน้ำมันไม่ไหลก็เลยออยไกล ปิดไฟก่อนไป โอเคจุดเมื่อกี้ได้ตัวเดียวนะจุดนี้น้ำไหลดี แววดีโอเคจัดไป พี่กระชากพอดีเลย นี่ไง เออ ไง ฮึบเฮ้ยไฟเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ติดไหมของตาหน้าได้ป่ะ
ติดต้องตัวเลย
ได้ไหม
ติดต่อไปแล้ว
ได้ปลาป่ะล่ะ
ฝาหลุดไปแล้วแหละ
ปลาหลุดป่ะ ติดต่อ ดูนี่ไง เย้สองแต้มพร้อมกันเลย ผมกำลังวุ่นวายกับไฟหัวอยู่นะครับ <laughs> ทำไงให้ถ่ายแล้วจะดีเอง เพราะว่ามันเปิดไฟตกไม่ได้นะครับ เนี่ย <laughs> มาพร้อมกันเลย โอเค ฝ่าสองตัวพร้อมกันเลย ทำไงดีวะก็ไฟหัว เออ ตอนนี้ต้องเจอตับไก่ ตับไก่คุณภาพ นี่ตับไก่ น้ำลึกนะเนี่ย ปลาน้ำลึกแต่น้ำไหลไม่เป็นไร จับปลาในกอนี่แหละ กอที่ล้มข้างหลัง
มาเป็นตัวนะ
อืม ตัวใหญ่ๆเลย
ไอ้ทางนั่นที่นะพูดแล้วในคลองนั้นก็มีทางในคลองนี้ก็ต้องมีปะ ครับทุกคน เออ โอ้โห
อืม มาครับมาตับไก่รอบนี้ผมใช้ตับไก่ที่ได้เรื่องเหมือนกันเออข้างหลังซื้อตับไก่ดีกว่าถูกกว่าอีก
เอาว่ะ
<laughs> เอาดิ เลือดก็ไปผัดกะเพราได้ด้วย
<laughs>
โลเจ็ดสิบเองโลซื้อมาต้องกับครึ่งโลก็เหลือแล้ว ตับไก่ดีมีแต่เลือดก็ตอนเด็กๆก็ใช้แต่ตับไก่เนี่ยตกตับไก่กับตับหมูอ่ะ อืมรอบหน้าตับไก่พอ เหยียดแต่นานมาไรจะโม้ ซื้อมาจะสั่งเลย เหม็นไว้ยี่ <laughs> นี่ตับไก่ ผมมีไม่ไม่ไม่น่าจะมีตัวเดียวหรอกนะ อืมตับไก่ตับไก่
เฮ้ย
ตับไก่ครับตับไก่ <laughs> ตับไก่เป็นเรื่อง เนี่ยตับไก่ล้วนๆเลยนะเนี่ย
เอาว่ะ นี่ไง
มาแล้วเหรอ
นี่ไง
เออพี่นาฏมาแล้วครับ เย้ โอ้โหตัวแค่นี้เหรอ <laughs> แต่ที่มีแต่ตัวเดียวว่าตัวใหญ่ไปได้ป่าวะเฮ้ยกรัม เริ่มมีแต่ตัวน้อยๆครับเริ่มไม่ work เท่าไหร่
เป็นเนื้อเลยอ่ะ
ตัวเล็กว่าตอนนั้น
มี อย่างนี้ยังไงเออ
ดึงเบาเบาตัวเล็กมากเลย หืม
เบาสิ
หืมเบาป่ะ
ไม่เบาสิ
ไม่เบาเว้ยมันมีตัวเว้ย
อุ้ย
กินท้ายน้ำว่ะหน้าน้ำมีแต่ตัวเล็กตอดอะครับ ผมไม่ได้งัดมานานแล้วนะ
ย่อนย่อนไปถ่ายเรืออะ
พี่นาพี่นาได้งัดเรื่อยๆนะ
ย่อนถ่ายเรือ
คนท้ายเรือได้งัดเออข้างหน้านี่ตอดอยู่
ย่อนย่อนอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ยตอดอยู่นะ ตอดอยู่แต่ตัวเล็กอะ
โอ้หลายบาท สี่ทุ่มอะ
เออเพิ่งสี่ทุ่มแล้ว มาแล้วปลากินท้ายน้ำอู้สวยๆเปล่า
อะไรแก
ได้อยู่ว่ะ ปลากินท้ายน้ำครับ ได้เรื่อยๆครับจุดนี้โอ้ยสองแต้มแล้วเว้ย
โอ้ใส่นี่ก็ได้อะ
ได้นะได้อยู่
ได้อยู่
ตุกก็เหยื่อหมดเลย มันน่าจะนอนอ้าวมันงานนะมาแล้วโอ้โหรูดตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากจริงแต่นั่นคาดเลย คาดเลย
ขังเปล่าวะ
ไม่รู้ตัวใหญ่มากเลย คาดเลยอ่ะ นี่คาดจริงๆนะไม่ได้รูดนะ เจอตัวใหญ่ครับคาดเลยครับเอ็นยี่ห้าปอนด์ โอ้ย นี่ไงมีของใหญ่แล้วมีของใหญ่จนได้ไม่เห็นเหรอดึงอันนี้ก็ทุกไปเลยอ่ะ โอ้ยเสียดายว่ะ
เอาไว้เอาไม่เอาไม่
ดึงออกไปนู้นเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เอ็นเปาะวะ นี่ก็นั่งนั่งเห็นอ้าวนี่รถใครว่า <laughs>
โอ้ยมันจะมางัดท้าไหนวะกุญแจก็อยู่นี่ อยู่สว่างสว่างกล้าเกินไปแล้ว รถก็วิ่งผ่านอยู่นั่นนี่แหละ อันแน่อันแน่ อันแน่อันน่าที่ตัวใหญ่เว้ย ได้แล้วครับเออเปิดนะเปิดไฟนานไม่ได้อุ้ยใหญ่จริงว่ะนี่ใหญ่จริงครับ
ตัวนี้เปล่าเมื่อกี้ที่รุดอ่ะ
เปิด ไม่ใช่ใหญ่มากขาดเลยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
โอ้นี่ก็ใช้ได้นะครับเปิดไฟนานไม่ได้นะเดี๋ยวปลาหายแค่นี้นะ <laughs> มีไฟสลัวสลัวอยู่ ตัวใหญ่เลยครับโอ้แจ่มตัวนี้ใหญ่สุดแล้วในกล่อง <laughs> เตียงแรงเตียงแรงให้มันรู้ ให้มันรู้ที่กิน เตียงแรงมันจะได้รู้ว่ามีเหยื่ออยู่ตรงนี้ เฮ้ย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 อะไรอีกแล้วอุ้ยวินาครับต่อเนื่องคนเดียวเลยว่ะ ปลากินได้น้ำอ่ะลุยคนเดียวเลยอ่ะ ว้าเริ่มมัน
อยู่ใต้อ ยู่ใต้ท้องเรือเนี่ย
เริ่มมันเริ่มมันปิดไฟก่อนผมปุ๊บ <laughs> มีไฟ ไอ้นี่สเปรย์เบาๆ เอ๊ะไม่หลุดมาถึงเราเลยว่ะ เหยื่อเขาแรงจริงเหยื่อเขาแรงจริงครับมาอีกแต้มแล้วโอ้ยตัวน้อยเก็บไปกระทั่งคังน้อยเอ้ยแล้วพ่อมันล่ะ
โอ้ย ตัวน้อย ขังเหรอ
เออคัง
ไอ้ขังงั้นปล่อย
ปล่อย เออแล้วพ่อมันล่ะ พ่อมันไม่มาวะ
ไหนวะได้ปลาคังเนี่ย
แสดงว่าตัวที่คาดนี่พ่อมันแน่เลย
เออ
ใช่ไหม
เออห้างแดงเนี่ย
นี่หางแดงครับปล่อยไป มันโตก่อน ไอ้ของปูนเยอะแยะ <laughs> โดนกันแล้ว
เกี่ยว
โดนเขาแล้ว น่าจะได้ย้ายจุดแล้วละไม่มีแล้วละนะจุดหนึ่งสองตัวสามตัวแค่นี้นะครับ ตกน้ำลึกโชว์ไปหนึ่งที ถ้าสายมันถึงนะ สายมันถึงก็ไป ถึงป่าวะ สภาพไม่น่าจะถึง
ลองดูสิ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ก็มาหนึ่งที เท่าไหร่ อยู่แหละ
ไม่รวยก็ล้มอ่ะไม่ล้มก็รวยอ่ะ ต้องไม้เลยอ่ะ ลงไม้เลยแหละ ไม่เจ๊งก็เจ๊งอ่ะ โดนเลยเหรอ
อืม
โดนเลยเหรอ
โอนเลยสิ
โอ้ยมันอยู่ลึกว่าตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่อยู่ลึกครับโอ้นี่เรามาตกน้ำลึกเลยนะครับ ลึกมากๆด้วยสามเมตรนะ ลึกระดับสามเมตรนะเราไม่มีที่ตกแล้วครับดูดิ <laughs> มาตกระดับสามเมตรเลยครับโดนว่ะ โอ้ตัวใหญ่มันอยู่ลึกว่ะ เอาแล้วไงอ่ะ
เอาแล้วไงล่ะ
เอาแล้วไงอ่ะ
ทำไมอะ
ที่ตกมาที่ผ่านมานี่คืออะไรเรา ตัวใหญ่มันอยู่ลึก
เออ
เออว่ะ
ตัวเนี้ย
เอาว่ะ เออเออเออ
แทบแทบรุดชายป้าเลยอะ
นั่นน่ะดิ เออว่ะ เอาแล้ว เหยื่อดีจริงว่ะ โยนไปกินเลยว่ะ ยังไม่ต้องอ้อยหรอกของตอนนั้นน่ะเดินเป็นฝรั่งไล่ตีตามพุ่มตามพุ่มนี่ โดนแล้ว ไอ้เจ้าของใหญ่แล้วใช่ไหม ของใหญ่แล้ว ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้ยมันอยู่ลึกจริงว่ะ ของใหญ่อยู่ลึกอ่ะ ก็จะรู้เที่ยงคืนซะแล้ว เราพยายามหาวิธีเข้าฝั่งให้ได้นะซึ่งเราก็ไม่ได้สิอุ้ย กินว่า ไม่อยู่ครับของผมก็กิน
เอานะ เอานะ
ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ยเจ้าว่า น้ำลึก ต้องไล่กลับอีกแล้ว
เฮ้ยมันยุ่นลำลึกว่ะ
เออ
วันนี้เดี๋ยวจอด เหยาะชายชายก็ได้นะวันเนี้ย
เออได้ได้ไอ้ชายไอ้กอใหญ่ๆอ่ะ ตับไก่อยู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไปแก้ว เฮ้ยก็สวยอยู่ โอ้โห ปลาอยู่ที่นี่อ่ะอยู่น้ำลึกครับตกมาแต่ครึ่งคืน
เจอจุดอะ
ปลาไม่อยู่น้ำลึกพอจะเจอจุดได้เวลากลับบ้านโถ่เอ้ย สุดๆ โอเคจุดนี้เราได้สามตัวนะเริ่มรู้ทักษะแล้วครับ ปกติตกน้ำตื้นนะนี้ตกน้ำลึกนะครับได้ผลเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะครับที่รถนะครับแต่ว่าเราจะแวะตกน้ำลึกๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวถ่ายดูนะครับ เหยื่อลุงน้อยเละหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตัวตาตัวตาเฮ้ยอย่างนี้ต้องเลาะยาวแล้วตอนนั้น <laughs> เฮ้ยมันอยู่ตรงหญ้า เฮ้ยมันอยู่ตรงเนี้ย ปลาอยู่ในดงหญ้าครับ นี่ฝั่งนี้สว่างเลยครับไม่ต้องใช้ไฟช่วยแล้วผมเอ้า นี่เรามาถ่ายคลิปฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยไฟสว่างเนี่ย เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่เราย้ายกลับมาฝั่งนี้นะเพื่อจะล่องกลับไปหาเรือนะครับแต่หลักการตกจริงๆก็คือว่า เราจะต้องตก จากใต้น้ำขึ้นมานะ อันนี้เราจะล่องลง ได้แล้ว เฮ้ย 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 ป่าอยู่ฝั่งนี้ว่ะ ป่าอยู่ฝั่งนี้เออไปทำอะไรฝั่งนู้นปะป่าอยู่ฝั่งนี้วะ
ไปทำอะไรฝั่งหนูกันอะ
สว่างด้วย สว่างสดใสอีกต่างหาก อะไรเนี่ย ป่าอยู่สว่างสว่างเว้ย เอาปะ
ไม่ได้กลัวแซงเลย
เออ โอ้ยนี่แหละคลิปนี้แหละจะได้ลงนี่ให้ผู้ชมได้เห็นชัดๆแล้ว
ป่าไม่ได้กลัวแซงกลัวอะไรเลย
เขาบอกตกปลากดต้องปิดไฟไง เราก็เลยเลือกที่จะมืดๆฝั่งนู้น ที่ไหนได้มันมากินเลย ดีไหม
เหี้ยติดเลย
กิ่งไม้เยอะกิ่งไม้เยอะ ไปไปยัง สองตัว
ต้นไม้
เรารีบสองตัวย้าย โอเคย้ายเลยดีกว่า สองตัวนะพอแล้วย้ายเลย ไป ไปแล้วเราได้การเนี้ย ได้การแล้วเรา สว่างสวัยมันก็กิน แต่มาปักไม่ได้สักตัวเลยนะ
อืม
มาปักไม่ได้สักตัวเลย นี่ ดีแน่ ยังไงก็ได้ปลามกินตกได้หมดทุกแบบอะ เรียบร้อย ร้อยเรียบร้อยชิบปะจับปะเจย มันแอบอยู่ในปลา
อยู่ในป่าเลยย่อนถ้าย่อนเข้าไปในป่าเลย
ต้องย่อนเข้าไปในป่าเลยเข้าบ้านเลยอะ อืม เราต้องมาแหวกในป่านี่ นี่ย่อนเข้าบ้านมันเว้ย
โอ้
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
ใหญ่
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ไม่อยู่วะ
เหรอ
รุด
เหรอ
ติดไปด้วย
เฮ้ยแต่หน้าทำรุดอีกแล้ว อดอีก
ติดต่ออ่ะ
คาดป่ะ
อะไร เฮ้ยดึง
นะ
ดูแรงจัดอ่ะ
นี่มันต้องมีของใหญ่
เฮ้ยน้ำลึกไม่ของใหญ่ว่ะ เฮ้ยน้ำลึกของใหญ่อ่ะ
ว่าจะรู้ดิงซ่า
เออ มันแล้วแล้วตบเด็กอยู่ได้
หมดแล้ววะไม่มีแล้ว ถ้ามีกินแล้ว มาย้าย จุดนี้ได้ตัวเดียวนะครับ หลุดไปตัวใหญ่ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย <laughs> สอยปลาจากน้ำลึกมาอีกแล้ว ยิ้มยิ้มมันคนเดียววันนี้ เฮ้ยได้เยอะแล้วนี่ว่ะเยอะไหม
เอาเลย
เฮ้ยเอาเรื่องนะวันนี้ เอาเรื่องนะครับนี่ อืมลุกให้ดูไม่ได้เสียใจด้วยแต่น่าเอียงกล้องให้หน่อย
เดี๋ยวจะจะคว้ำเอา
เอียงกล้องโชว์หน่อยนี่เยอะนะเยอะนะสี่โลกว่าแล้วแหละนะครับ
เกิน
เกินแล้วนะ
น่าจะเกินแล้วแหละ
อืมทรงไหนเอาทรงนั้นแหละ วับน่าจะตื้นตรงเนี้ย น่าจะไม่ลึกหรอก วับโยนไป เออพอดี ไม่ตื้นไม่ลึกเกิน ไม่ตื้นไม่ลึกเกินไป เอ่อสุดสาย เฮ้ยไม่ไม่ลึกนี่ยังไม่ถึงสีฟ้าเลย ปกติสอง เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบเมตรห้าสิบ โดนเลยละอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ดิ
อยู่ไหม
อยู่
อยู่อยู่อยู่ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมแต่หน้าทำดีๆนะ ดีนะ สาวแปลกๆสาวแปลกๆ สาวไม่แปลกๆครับพี่นานครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ โหตัวแค่นี้ทำมันลีลาโถ่เอ้ยไฟไม่มีซ่องแล้วผม น่าจะเห็นอยู่นะแค่นี้ไฟเรา นี่อ่าโอ้เด่นอยู่คนเดียวเลยวันนี้
เรื่องน่ะเอาเรื่องน่ะ
<laughs> เอาเรื่องเลยวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ว่างไงจะพาข้ามคืนนิดหน่อย ไปวะ
โอ้โห ตีหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะตีสองแล้วนะครับ
โอ้โห
<laughs> แต่นั้นเลยเวลา
สามสี่ห้าหกเจ็ด
พรุ่งนี้พี่นาทำงานเช้าแล้วแปดโมงก็กลับบ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวเราผลงานดูบน
ตีสอง
ฝั่งดีกว่านะผลงานเรานะครับแต่เยอะเยอะอยู่เหมือนกัน นะก็ของนี้นะครับมันไม่มีตัวใหญ่อะมีตัวใหญ่ผมทำคาดเป็นหนึ่งตัวนะ คาดจริงๆอันนั้น มันดึงทีเดียวคาดเลยแล้วก็พี่นาฏทำหลุดนะครับตัวใหญ่นะครับ ตัวที่หลุดย่อมใหญ่เสมอนะ <laughs> ก็ผลงานเป็นตัวระดับ สามตัวโลสี่ตัวโลนะเยอะอยู่ โอเคนะเดี๋ยวไปดูฝั่งแล้วกันนี่นะผลงานเรานะได้ตัวใหญ่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าต้องตกน้ำลึกๆครับตัวใหญ่มันอยู่น้ำลึกครับ นี่พี่นานั่งไหนนะ พี่นาตกได้อย่างนั้นเลยนะตัวใหญ่ ใหญ่เป่งๆไม่ได้นะครับได้แค่นี้ไทนี้ก็สองตัว สองสามตัวโลนะได้ นะสามตัวโลได้ส่วนตัวเล็กนี่ก็สี่ห้าตัวโลนี่ โอ้ยถ้ารุ่นนี้แล้วก็ตัวละขีดแล้วมั้งเนี่ยน่าจะสิบตัวโล ได้กี่ตัวไม่รู้นะ กี่โลก็ไม่รู้เดี๋ยวไปชั่งที่บ้านแล้วกัน
ตัวแม่งใหญ่ว่ะ
สรุปผลงานสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม เสร็จศูนย์ยังศูนย์แล้ว โอเคเทเทเทผมว่าห้า ห้ากิโลนะ คิดว่านะ คิดว่าห้ากิโลนะ เนี่ย ยังเป็นอยู่เลยไหมมีแต่อันล่างที่ตกแต่ นั้น นี่ตัวหนึ่ง ห้ากิโลนะมันเท่าไหร่ก็เนี่ย
หกว่าแล้ว หกห้า
หกจุดห้าครับหกกิโลครึ่งพอดีเลย <laughs> เฮ้ยไม่ธรรมดา <laughs> การตกแค่เที่ยงคืนนะมันเลยเวลาปลามันกินดึกนะครับแล้วก็กว่าจะรู้เทคนิคการตกนะไปหาน้ำตื้นน้ำไหลมันไม่มีน้ำไหลเราก็เลย
ธรรมดาพวกเราเนี่ยนะ
ตกลำบากหน่อยตกระดับน้ำออกจากฝั่งมาหน่อยนะครับสุดท้ายแล้วออกมาระดับความลึกสามเมตรกว่าสี่เมตรเออได้ตัวตัวใหญ่ๆแจ๋วเลย <laughs> กว่าจะรู้จุด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมานพอสมควรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ